รถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นเล็กที่กำลังสร้างกระแสอย่างรวดเร็วในหลายประเทศทั่วโลกอย่าง BYD Seagull เป็นตัวอย่างขององค์การพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ที่ผสมผสานความทันสมัย ความปลอดภัยและความประหยัดเข้าไว้ด้วยกันในรูปแบบที่จับต้องได้สำหรับผู้ใช้จำนวนมาก ความนิยมของรถคันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะราคาเข้าถึงง่ายเท่านั้น แต่ยังเกิดจากความสามารถของตัวรถที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองความคล่องตัวความนุ่มนวลในการขับขี่และระบบไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูงแบบที่หลายคนไม่คาดคิดจากรถขนาดเล็ก เมื่อมองจากภายนอก Seagull เป็นรถที่ดีไซน์ทันสมัยกระทัดรัดและเต็มไปด้วยรายละเอียดที่แสดงถึงแนวคิดใหม่ของ BYD ในการออกแบบรถไฟฟ้าสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งสไตล์และฟังก์ชันครบในคันเดียว เส้นสายของตัวรถมีความคมชัดไฟหน้าแบบเลดที่ออกแบบให้คล้ายลำแสงรูปตัวไวทำให้ตัวรถดูเด่นและทันสมัยมากขึ้นเมื่อใช้งานบนท้องถนนรถสามารถสื่อถึงความเป็นรถยุคใหม่ที่พร้อมตอบสนองการขับขี่ในเมืองได้อย่างคล่องตัว ขนาดของตัวรถที่ไม่ใหญ่จนเกินไปช่วยให้ผู้ขับสามารถเลี้ยว หาที่จอดและเข้าซอยแคบได้ง่ายซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนชื่นชอบเมื่อใช้งานในเมืองที่มีความพลุกพล่าน ภายในรถเองก็ถูกออกแบบให้กว้างเกินคาดแม้ตัวรถจะมีขนาดเล็ก เบาะนั่งถูกจัดวางอย่างชาญฉลาดเพื่อให้ผู้โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังได้นั่งอย่างสบาย เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในจะพบกับคอนโซลดีไซน์แบบลอยตัวหน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อทั้งสมาร์ทโฟนและระบบความบันเทิงต่างๆได้อย่างครอบคลุมแผงหน้าปัดดิจิทัลช่วยให้ข้อมูลสำคัญทั้งหมดชัดเจนทั้งความเร็ว ระยะทางแบตเตอรี่ที่เหลือและระบบช่วยขับขี่อื่นๆ BYD พยายามทำให้ภายใน Seagull มีความเป็นมิตรต่อผู้ขับให้มากที่สุดทำให้การเริ่มต้นใช้งานรถไฟฟ้าเป็นเรื่องง่าย แม้สำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีรถไฟฟ้ามาก่อน ในด้านสมรรถนะ Seagull ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังเพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวัน การเร่งความเร็วในช่วง ศูนย์ถึงห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ค่อนข้างดีสำหรับการออกตัวในเมือง รวมถึงการเข้าออกจุดจอดและการขับตามการจราจรแบบหยุดเคลื่อนที่ ระบบขับเคลื่อนถูกตั้งค่าให้ตอบสนองทันทีแต่ก็ยังให้ความลื่นไหลและนุ่มนวลเพียงพอสำหรับผู้โดยสาร ทำให้การขับขี่ในเมืองเป็นประสบการณ์ที่น่าพอใจ หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ BYD Seagull คือแบตเตอรี่ Blade Battery ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยสูงมาก แบตเตอรี่ชนิดนี้มีความสามารถในการทนต่อแรงกด แรงกระแทกและการเจาะทะลุได้ดีกว่าระบบแบตเตอรี่ทั่วไป ทำให้รถคันนี้มีความปลอดภัยที่หลายคนมั่นใจนอกจากนี้ระยะทางต่อการชาร์จหนึ่งครั้งก็ถือว่าเพียงพอสำหรับชีวิตในเมือง การขับขี่ไปกลับระหว่างที่ทำงาน ห้างสรรพสินค้าหรือทำกิจกรรมประจำวันต่างๆสามารถใช้แบตเตอรี่ได้อย่างเหลือเฟือโดยไม่ต้องชาร์จบ่อยเกินไป ประสบการณ์การชาร์จเองก็เป็นสิ่งที่ บี วาย ดี พยายามทำให้สะดวกที่สุดไม่ว่าจะเป็นการชาร์จแบบ เอ ซี ที่บ้านหรือการชาร์จแบบ ดี ซี Fast Charge ที่ช่วยให้แบตเตอรี่เพิ่มระดับได้ในเวลาไม่นาน ผู้ใช้สามารถวางแผนการเดินทางได้อย่างมั่นใจ โดยเฉพาะในเมืองที่สถานีชาร์จมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การมีรถไฟฟ้าที่ไม่ต้องใช้น้ำมันทำให้การประหยัดค่าใช้จ่ายระยะยาวชัดเจนมากในหลายประเทศ ค่าใช้จ่ายด้านพลังงานลดลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับรถเครื่องยนต์น้ำมัน นอกจากความประหยัดยังมีระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งมาครบถ้วนในรถ เช่นระบบควบคุมเสถียรภาพ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ และระบบช่วยควบคุมรถในสถานการณ์ฉุกเฉิน สิ่งเหล่านี้ช่วยเสริมความมั่นใจให้ผู้ขับทุกครั้งที่อยู่บนท้องถนน แม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ บี วาย ดี ไม่ได้ลดทอนความปลอดภัยแต่อย่างใด อีกสิ่งที่ทำให้ Seagull โดดเด่นคือความสนุกในการขับแม้จะเป็นรถเล็กแต่ความเบาของตัวรถควบคู่กับแรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้การควบคุมเป็นไปอย่างง่ายดาย เมื่อเข้าโค้งหรือเลี้ยวแคบรถตอบสนองได้ดีทำให้หลายคนที่เคยทดลองขับรู้สึกประทับใจ ในการใช้งานจริงรถสามารถเดินทางได้อย่างมั่นคงแม้ในถนนที่มีหลุมบ่อหรือพื้นผิวไม่เรียบ ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบให้รับแรงสั่นสะเทือนได้ดีตามมาตรฐานของรถเมืองยุคใหม่ ที่สำคัญ BYD Seagull ถูกทำขึ้นเพื่อเป็นรถสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการสไตล์ที่ทันสมัยและความคุ้มค่าในราคาเข้าถึงง่าย นั่นทำให้ดีไซน์ทั้งภายนอกและภายในเน้นความสดใส มีสีตัวรถหลายเฉดที่ช่วยให้ผู้ใช้เลือกได้ตามบุคลิกของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นสีสดหรือโทนเรียบก็มีครบครบ ผู้ขับจำนวนมากจึงรู้สึกว่ารถคันนี้สะท้อนความเป็นตัวเองได้ดี และใช้เป็นรถคู่ใจในชีวิตประจำวัน เมื่อพูดถึงความคุ้มค่า Seagull ถือเป็นหนึ่งในรถที่ให้ฟีเจอร์เกินราคาอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยหน้าจอขนาดใหญ่ระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะหรือแม้แต่คุณภาพวัสดุภายในที่ดูดีเกินมาตรฐานรถเล็กทั่วๆไปทำให้หลายประเทศมีความต้องการรถรุ่นนี้อย่างสูง และมียอดขายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะผู้ใช้เริ่มเข้าใจว่ารถไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องมีราคาแพงเสมอไป และสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ในด้านภาพลักษณ์ของแบรนด์ บี วาย ดี เองก็เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องในตลาดโลก Seagull จึงเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความตั้งใจในการสร้างรถไฟฟ้าที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้จริง ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มคนที่มีรายได้สูงเท่านั้น และเมื่อรวมประสิทธิภาพความประหยัดความสะดวกและดีไซน์ที่ทันสมัยรถรุ่นนี้จึงกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองมากที่สุดในตลาดรถไฟฟ้ากลุ่มเล็ก ผู้ที่ใช้รถรุ่นนี้ต่างบอกว่าเมื่อขับไปสักระยะจะเริ่มรู้สึกถึงข้อดีหลายอย่างที่มองไม่เห็นจากภายนอก เช่นความเงียบของห้องโดยสารที่ช่วยให้การเดินทางผ่อนคลายมากขึ้น การไม่ต้องเติมน้ำมันช่วยลดความกังวลเรื่องราคาพลังงาน และการชาร์จที่บ้านก็ทำให้ผู้ขับสามารถเติมพลังให้รถได้ทุกคืนอย่างสะดวกสบาย ในภาพรวม BYD Seagull คือรถที่รวมความทันสมัยการใช้งานจริงความปลอดภัยและความคุ้มค่าไว้ในคันเดียวเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถไฟฟ้าคันแรก หรือผู้ที่มองหารถขนาดเล็กสำหรับใช้งานในเมืองที่ประหยัดและคล่องตัว หากต้องการรถที่ทั้งดูดีใช้งานง่ายและราคาไม่สูงเกินไป Seagull คือหนึ่งในตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดในยุคปัจจุบัน และคาดว่าจะยังคงเป็นรถที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในตลาดโลกต่อไป